เฮ็ดดีจังบักสัง
เจรีโมทได้เลย
มื้อนี้มาพ้อรถคนดังอีกนะครับเนาะ อย่าว่าซั่นว่าซี่เถาะ มาพ้อรถช่างเอียวนะครับเนาะ สุดยอดดีเด้พี่น้อง ข่อยลองแล้ว แบบว่าสุดยอดอ่ะ อันนี้ลำโพงเบสนะครับเด้อ อันนี้ก็คือลำโพงเบสของช่างเอียวนะครับนะ ลำโพงเบส อันนี้ก็คือเสียงกลาง มีหวอ มีไมค์ มีอะไรทุกอย่างนะครับนะ แบบว่างาม สุดยอด สิพาไปลองเบิ่งนะครับเด้อ สิพาไปลองเบิ่ง เฮ็ดดีจังบักสัง สิพาลองรถเพิ่นนะครับเนาะ ภายในนี่แบบว่า VIP นะครับเด้อ สุดยอด สุดยอดแฮง พู้นนะ สุดยอด เบิ่งเด้อ ฟังเสียง แตะคันเร่งแฮงบ่ได้อะ โอ้ ปล่อยคลัตช์แฮงบ่ได้ แฮงคัก แฮงคักเลยพี่น้อง สุดยอด เฮ็ดดี เฮ็ดดี โอ้ แฮงคักอีหลีแท้ อันนี้คือรถช่างเอียวนะครับเนาะ ขอลองรถแรงเพิ่นซื้อ รถแรงอีสานใต้นะครับเนาะ โอ้ แฮงคักอีหลีว่ะ แตะคันเร่งบ่ได้ ว่าแม่นรถปิกอัพ ไอ้ดีแม็กหรือใส่กล่องอะ พุ่งเลยอะ เอาซื่อลากได้ประมาณสามพ่วงอะ ความแฮงอะ สุดยอด อินทรีขาวเขาอยู่ โอ้ แฮง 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 ยอม ยอม ยอมว่าแฮงจริงเลย โอ้ สุดยอด สุดยอด แฮงคัก แฮง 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 ได้ลองรถคนดังนะครับเด้อ รถคนดังเมืองสุรินทร์เมืองช้างนะครับเด้อ เฮ็ดดีจังบักสัง แฮงคัก แฮงคัก สุดยอด ยอม ยอม แฮง โอ้ แฮง แฮงครับ แฮง แฮง ยอม ไอ้เบอร์ 1 อีสานใต้น่ะ อีสานเหนือเขาบ่ฮู้หรอกว่าสิมีไผสิแฮงเท่ารถช่างเอียวบ่ โอ้ สุดยอด สุดยอด เฮ็ดดีจังบักสัง เฮ็ดดีจังบักสัง FC